หก กันยายน สองพันห้าร้อยสิบแปด เป็นวันที่ดาวศุกร์เนี่ยจะย้ายจากราศีกรกฎไปอยู่ที่ราศีสิงห์นะคะ ในคลิปนี้เป็นของชาวราศีพิจิก เดี๋ยวเรามาดูว่าดาวศุกร์ย้ายแล้วจะมีผลอย่างไรบ้างกับชาวราศีพิจิกนะคะ วันที่ สิบหก กันยายนเนี่ยดาวศุกร์จะย้ายจากราศีกรกฎไปอยู่ที่ราศีสิงห์ อยู่ที่ราศีสิงห์เนี่ยจนถึงวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทีเนี้ยย้ายไปแล้วเนี่ย ดาวศุกร์ของคุณน่ะเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิกะวินาศไปอยู่ในเรือนกัมมะ พอ ปัตตนิอยู่ในกัมมะเนี่ย คู่ครองของคุณเนาะ คู่ครองคุณไปอยู่ในเรือนตำแหน่งการงานแสดงว่าคู่ครองคุณอ่ะอาจจะมีความ อ่า ต้องรับผิดชอบเรื่องการงาน อ่า หรือความจริงจังกับงานก็ได้ บ้างานก็ได้เหมือนกัน แต่มากน้อยเนี่ยแตกต่างด้วยพื้นเดิมของคนว่าดาวศุกร์อ่ะ อยู่ในเรือนอะไร หรือ เรื่อง เอ่อ อาจจะมีเรื่องของสัญญาเงื่อนไขเข้ามาเกี่ยวข้องกับการงานไหมของตัวคุณก็ได้หรือของคู่ครองคุณเองก็ได้เหมือนกัน หรือคู่ครองคุณน่ะ อาจบางคนอาจต้องไปแก้ไขปัญหาเรื่องการงานก็ได้นะคะ แล้วก็ลองว่า เอ่อ มากน้อย ถ้าเป็นการแก้ไขปัญหาเนี่ยก็มากน้อยไม่เท่ากัน แต่ยังไงอ่ะคู่ครองคุณแก้ปัญหาตรงนั้นได้นะคะ อันนี้ก็ต้องดูแต่ละคนเนาะ เพราะมันก็แตกต่างกันไป ทีนี้ดาวศุกร์เองก็เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศด้วย วินาศอยู่ในกัมมะเนี่ย เรามองในมุมบวกนะ เอ่อ จะมีคนใกล้ตัวเนี่ยช่วยเหลือคุณในเรื่องการงาน อ่า คือจะช่วยเหลือยังไงก็ต้องไปดูนะ หรือเขาอาจจะมาปรึกษาเรื่องการงานกับคุณก็ได้เหมือนกัน บางคนเนี่ย ช่วงนี้อาจจะเรียกว่า ค่อนข้างที่อาจจะ เก็บตัวหน่อย ไม่ค่อยสุงสิงกับใคร อาจจะมีเรื่องต้องคิดเรื่องการงานอยู่ คนเดียวไหม อาจจะเป็นโปรเจกต์ลับๆเกิดขึ้นก็ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ตรงนี้นะ หรือบางทีอ่ะ งานเนี่ย มันอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวข้อง เอ่อ บางคนนะ บางคนอาจจะเรื่องของสิ่งลี้ลับเร้นลับก็ได้เหมือนกันนะงานนะคะ ทีนี้ถ้ามองในมุมลบบ้าง มุมลบของวินาศคือปัญหาอุปสรรค โรคภัยก็ได้ เกิดขึ้นกับการงานของคุณเอง เกิดอย่างไรอ่ะ มันก็ต้องรู้ว่า ณ เวลานั้นน่ะ คุณใช้คนใกล้ตัวคุณน่ะ ไปทำงานให้คุณหรือเปล่า ถ้าคุณใช้ คุณก็ต้องระมัดระวังนิดนึง มันอาจจะมีอะไรติดขัดอะไรเกิดขึ้นก็ได้นะคะ เวลาถ้าคุณจะใช้ใครไป คุณก็ดูหน่อยว่า คนเนี้ยมีความสามารถด้านไหนอะไรเงี้ย เช่นบางทีคุณมีลูกน้องอ่ะ แล้วคุณมีนัดหลายนัดเนี่ย กลัวไปไม่ทัน คุณอาจจะใช้ลูกน้องคนใดคนหนึ่ง แต่ขอให้ดูลูกน้องหน่อยว่า ลูกน้องคนนั้นเป็นคนแบบไหนนะคะ มันก็เนี่ย ปัญหาตรงนั้นมันก็จะไม่เกิดขึ้นได้ หรือถ้ามันเกิดขึ้นมันอาจจะเกิดขึ้นได้นิดๆหน่อยๆค่ะ รวมถึงเรื่องของโรคภัยก็เหมือนกัน ที่เกิดจากการงานนั่นแหละ อาจจะเป็นความเครียดเรื่องของอะไรล่ะ งานเราอ่ะ ใช้ เอ่อ เขาเรียกว่าใช้อะไร เอ่อ เกี่ยวกับเรื่องของ เป็นคนใช้เสียงไหม อย่างเงี้ย ก็ต้องดูเรื่องของเสียงหลอดลมอะไรก็ว่ากันไป ทีเนี้ยในอีกมุมหนึ่งเนี่ย เอ่อ ดาวศุกร์ยังเป็นตัวแทนเรื่องการเงินก็ได้นะคะ เรื่องความรักก็ได้ เอาเป็นตัวแทนเรื่องของการเงินเนี่ย บางทีมันอาจจะมีเงินคู่ครองคุณเนี่ย อาจจะช่วยเหลือเรื่องการเงินคุณบ้างก็ได้นะ หรือบางคนอาจจะมีการเงินรับๆเข้ามาก็ได้เหมือนกัน อ่ะ ทีนี้มองเรื่องความรัก ความรักเนี่ยคนที่มีคู่อ่ะ เออ อันนี้คนมีคู่นะ มันก็ต้องระมัดระวังเรื่องการน้อยอกน้อยใจ การหึงหวงกัน อ่า การงอนกันอย่างเงี้ย หรือในเรื่องของอาจจะมีใครเข้ามาชอบ ไม่ตกชอบตัวคุณเอง หรือชอบคู่ครองคุณ อ่า ถ้ามันมีมา เราไม่ก้าวขาออกไปเนี่ย ปัญหามันไม่ตามเข้ามานะคะ เรื่องพวกนี้อยู่ที่คนสองคนนะ บริหารจัดการยังไงเรื่องความรักนะ ส่วนคนโสด อ่า คุณอาจจะเจอ มีคนเข้ามาชอบคุณก็ได้ หรือถ้าคุณมีหุ้นส่วน หุ้นส่วนอาจจะชอบคุณเองก็ได้เหมือนกันนะ ก็ต้องดูนะคะ เนี่ย แต่ดูให้ดีๆ เพราะว่าดาวศุกร์ ดวงเนี้ย เป็นดาวที่เรือนวินาศ อาจจะเกิดการที่ connection เรื่องการงานไหม ถูกใจกันอะไรเงี้ย อันนี้ระมัดระวังนิดนึงว่าคนคนนี้ เขาอาจจะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงก็ได้ หรือไม่สุงสิงกับใคร หรือว่าไม่ค่อยเปิดเผยเรื่องความรัก ความลับของตัวเขาเองให้คนอื่นฟัง แม้กระทั่งความรักในที่ลับ ดูดีๆนะคะ คนโสด ถ้าเราไม่มองเรื่องคนโสด มันอาจจะเป็นเรื่องการลงทุน คุณอาจจะมีหุ้นส่วนอะไรเนี่ย หรือใครไปชวนคุณลงทุน หรือคุณจะไปชวนใครลงทุนเนี่ยนะ ดูให้ดีๆทุกอย่างค่ะนะคะ เพราะเดี๋ยวนี้การลงทุนมันก็อันตรายเหมือนกันเนาะ ดูดีๆ รวมถึงบางทีเราอ่ะไม่ได้ เอ่อ ไม่ได้มีเรื่องหุ้นส่วนของความรัก หมายถึงเรื่องของการที่เราติดต่อประสานงานซื้อขายกับพวกพ่อค้าแม่ค้าพวกผ่านแอปต่างๆไหม เออ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังสิ่งของที่เราได้มาจะตรงปกไหม หรือได้มาช้าไปไหม หรือมันได้มามีตำหนิไหม อ๋อ แต่ละคนที่จะเจอเนี่ยมันเจอแตกต่างกันอยู่แล้วนะคะ ก็ดูให้ดีๆแล้วกันในการสั่งของอะไรเงี้ย ก็เช็คเรื่องรายละเอียดให้ดีๆ เรื่องสินค้า เรื่องการไซส์ของของสินค้าเองก็ว่ากันไปนะคะ สำหรับชาวราศีพิจิกก็มีแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า ก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่มาชมคลิป กดติดตาม กดแชร์ต่างๆ ก็ขอทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์นะคะ ขอบคุณค่ะ